สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi นะคะ อีกแล้วค่ะเห็ดอีกแล้วเพื่อนๆนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เพื่อนสองคนนี่คือแบบเสพติดการเก็บเห็ดมากนะคะ ปุ้ยก็จะได้ผลพลอยได้เพื่อมาเดินป่าแล้วก็จริงๆวันนี้ตั้งใจเลยนะคะว่าปุ้ยจะไม่เก็บเยอะเพื่อนๆช่วยเป็นพยานด้วยนะ จะไม่เก็บเยอะนะคะ เพราะว่ามือเจ็บด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะ วันนี้ปุ้ยคิดว่าอาจจะไม่เยอะมาก เพราะว่าฝนมันตกไปประมาณ เมื่อวันพฤหัสที่แล้ว แล้ววันนี้วันจันทร์แล้วนะคะ ก็ บอกพี่ก้อยอยู่ว่าเอออาจจะได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราถ้าไม่เยอะเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูอีกป่าหนึ่งนะคะ เป็นป่าใหม่ ซึ่งเรายังไม่เคยเข้าไปดูเลย ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้มาลุ้นไปกับเรานะ ไปเจอดอกอ่อนๆเลย ตะมุตะมิเลยค่ะ นี่นะ หนึ่งสองสาม เย้ น่ารัก ไปไปต่อ ไหนดูสิ อันนั้นเห็ดพิษแน่ๆเลย เห็ดพิษจริงๆด้วย แล้วก็เจออีกดอกทันทีเลย เพิ่งขึ้นเลยนะคะ โอ้โห หนึ่งช่อง ว้าว น่ารักอ่ะ แล้วเพื่อนก็มาอีกแล้ว <laughs> นี่เริ่มใหญ่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าได้ไหมนะ ลองดูสิ โอ้ yes ยังได้อยู่จ้า สามดอกเบาๆ เดี๋ยวเดินรอบๆก่อนแล้วกลับมาตรงนี้นะ จะได้ไม่ต้องแบกของ วันนี้เอามาแค่ถุงใบเดียวเลยค่ะ เพราะไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเยอะนะ นี่ มีดอกที่แบบ แนบแอบอิงกับต้นไม้ใหญ่นะ ดูอันนี้นะ ปูดๆนะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ไหนดูซิ โอ้โห เย้ ดีด้วย สุดยอดไปเลย <gasps> เจอที่ปูดๆอีกแล้วเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ใช่ปะนะ นี่นะ เห็นปูดๆไหม ไหนมาลองดูกันสิ อุ๊ย ค่ะ ไม่ใช่ ก็อันนี้ อันนี้ยิ้มแฉ่งรอเลย แก่ไหมนะ อืม <gasps> สองดอกติด แฝดจ้า แฝดสยาม น้องเรียกน้องเรียกบอกนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ย กำลังอ่อนๆเลยเพื่อนๆเอ้ย เย่ ไปต่อ โอ้เมื่อกี้จะเดินไปเอาดอกนู้นนะคะ เห็นไหมดอกนู้นนะ เจอดอกนี้ขวางทางอยู่จ้า อือหือโอ้ย ไม่รู้ได้ยินเสียงไหม สุดยอด โอ้โหแน่นปาก มาเดี๋ยวไปเอาดอกหญ้ากันนะคะ ว่าเขาถูกล้อมด้วยเอ่อ blackberries นะ อ่อนๆเลยจ้า โอ้ว้าว เงียบเหงามากเดินแยกกับเพื่อน อุ๊ยเจอดอกเล็กอีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูไซส์ก่อนว่า เก็บไว้ดีไหม มันเล็กไปอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวปุ้ยเก็บไว้นะคะ เผื่อใครมาเจอนะ เอาวันนี้ลองเดินเข้าไปลึกๆแล้วไม่ค่อยเจอนะคะแต่ มาเจอเอาข้างนอกเนี่ยเพื่อนๆ น้องบอกว่าขอฉันโตมั่งเถอะ ขอฉันงอกมั่งนะ <laughs> โอ้โห สวยงามมากจ้า จับผิดภาพค่ะมีใครเห็นแล้วมั่ง นี่นะคะโอ้โห มันนอนแอบอยู่แบบนี้นะ โอ้ย อือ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  หนึ่งสอง โอ้โหอย่างงามมาจ้า แอบอยู่ใต้ขอนไม้อีกหนึ่งดอกนะคะแต่ไม่รู้ว่าแก่หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันซิ หนึ่งสองสาม อ๋อปุ้ยคงเอาไปแต่ก้านนะคะ โอเค ไหนอยู่ตรงไหนลูกมาบอกเหรอ มาบอกจริงอยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ เพราะว่ามันมีน้องน้อยอยู่ตรงนี้นะ นี่ หนึ่งสองสาม สวยงามมาก thank you จ้า ไหนลูก ทำไมพี่มองไม่เห็นเนาะ อ๋อ here we go อันนี้เรียกว่านก fantail นะคะ จะอยู่แต่ในป่านะ จ้า โอเคจ้ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้จะมาตัดแล้วนะคะ จะบอกว่าจุดที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่คือสวยงามมากๆเลย เขียวไปหมดเลยนะคะ เขียวไปด้วยมอสนะคะ นี่ปุ้ยเดินไปแล้วทั้งสิ้นนะคะ ใช้เวลาเดินไป สี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ เป็นระยะทางเกือบ สอง กิโลเมตรนะ ตอนนี้ปุ้ยก็มานั่งพักก่อน เพราะว่า บอกแล้วว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะหาแบบเยอะมากนะคะ ก็ตั้งใจมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับอากาศวันนี้นะคะ เอ่อ ตรงจุดที่ปุ้ยอยู่เกาะใต้เนี่ยนะคะ ตรง North Canterbury เนี่ยก็ อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ แล้วก็ เอ่อ เมฆคลุมนะ ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวบ่ายๆวันนี้นะ ฝนก็จะตกอีก แล้วพรุ่งนี้ฝนจะตกหนักมากทั่วประเทศเลยนะคะ เอ่อ ก็ มีแนวว่าเดี๋ยวเราจะได้มาเก็บเห็ดหลักหนักๆอีกแล้วนะคะ ปุ้ยจะบอกเลยว่าวีคนี้เนี่ยปุ้ยหาเห็ดมาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ เอ่อ วันนี้วันจันทร์นะ คือแบบหาเพลินมาก คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่รู้จักที่สนิทสนิทสองคนตอนนี้นะคะ ที่ที่หมายถึงว่าที่ชอบเก็บเห็ดนะ คนนี้ชวนวันศุกร์วันเสาร์ คนนี้ชวนวันจันทร์วันอาทิตย์ <laughs> อ๋อ ลืมไปวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนี้ที่พาไปเก็บเห็ดกับ ลิลลี่ แล้วก็เบรนท์พาไปนะคะ แล้วเราก็ได้จุดใหม่ในการเก็บเห็ด พอจะบอกว่าจุดเก็บเห็ดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะอะไรที่เนี่ยเขาปลูกป่า เอ่อ ป่าสน คือเขาปลูกเพื่อตัด ไปทำไม้นะคะ ไปทำแบบเฟอร์นิเจอร์เอย ไปสร้างบ้านเอย ดังนั้นรัฐบาลเขาก็ปลูก อาจจะเป็นเอกชนด้วยที่เขามีพื้นที่ส่วนตัวเขาก็จะปลูกเพื่อเอาไม้ไปทำการก่อสร้างนะคะ ดังนั้นป่ามันก็จะหมุนเวียนเนี่ยค่ะ พอเขาตัดเสร็จ เขาก็จะ เอ่อ สร้างใหม่นะ ปลูก ปลูกใหม่ไม่ใช่สร้างใหม่ คอยปลูกทดแทน ปลูกตัด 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 ดังนั้นแปลว่าป่าที่เราเดินเดินอยู่เนี่ย ที่เราเจอเห็ดเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ ก็ณตอนนี้ป่าที่ปุ้ยเดินอยู่ตรงเนี้ย ปุ้ยเดินมาทั้งหมด สาม ปี สอง ปีนะคะ มันก็ณตรงเนี้ยยังได้อยู่ แต่ตรงด้านหน้าที่ปุ้ยเดินเข้ามาเนี่ย โดน โดนเขาตัดทิ้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นแปลว่าเราสูญเสียพื้นที่เก็บเห็ดไปแล้วแบบเยอะมากๆอ่ะ คือการที่เขาตัดออกไปเนี่ย เขา เขาทำลายเห็ดไปประมาณแบบเป็นพันๆดอกเลยนะ ก็นั่นแหละค่ะ ดังนั้นก็ต้องเตรียมใจแล้วก็ลองหาเห็ดใหม่ไปเรื่อย เอ่อ ป่าใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะ แล้วที่เมืองไทยเป็นยังไงกันบ้างคะ ป่าเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆต้องคอยหาป่าใหม่เรื่อยๆเอ่ย ยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะ อยากไปลองหาเห็ดที่เมืองไทยจังเลยค่ะ ถ้ากลับเมืองไทยแล้วใครจะพาไปเก็บเห็ดได้บ้างไหมนะ มาตัดกัน
และตอนนี้พี่ก้อยกับปุ้ยก็แยกกันเดินอยู่นะคะ เขาเดินเงียบมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าไปไกลกันแค่ไหนนะคะ แต่อย่างที่บอกนะเพื่อนๆ ป่านิวซีแลนด์มันค่อนข้างปลอดภัย แต่อย่างที่บอกเอาจริงๆ จะไว้ใจใครได้อะเนาะ ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดอะ แต่ปุ้ยบอกก่อนเลย ปุ้ยอะสวดมนต์ก่อนออกมาละ <laughs> สวดมนต์นะคะ ขอพรพระนะคะว่า เออ วันนี้จะมาเก็บเห็ดกับเพื่อนนะ ขอแบบขอปลอดภัย แล้วก็ขอให้ได้เห็ดติดไม้ติดมือมาบ้างนะ บางทีเราก็ต้องมูเตลูกันนิดนึง ซึ่งเพื่อความสบายใจด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นปุ้ยเอามีดพกติดตัวมาด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่ามีดนี้จะเพื่อให้เขามาแทงเราหรือเปล่า <laughs> แต่ก็พกเพื่อความสบายใจค่ะ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาที่นี่ก็ทั้งเก็บเห็ด ทั้งพาหมามาเดิน แล้วก็มีคนมาขี่ม้าด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้ที่เห็นเห็นนี่คนเก็บเห็ดล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็เห็ดจะบูมเลย เพราะว่าไม่ได้ร้อนเกินไป มีร้อนสลับฝนนะคะ ก็เห็ดก็จะเฟื่องฟูมาก อ่ะ ต่อแถวโลก เดี๋ยวไล่ความสูงกันดอกนี้สวยมาก ไม่รู้พี่ก้อยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับป่านี้ปุ้ยมาแล้วเมื่อวันศุกร์ วันเสาร์ แล้ววันนี้วันจันทร์ เราก็ยังได้เก็บตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูว่าเมื่อวันเสาร์ที่มาเนี่ย ที่มากับพี่จอยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปที่พี่จอยเก็บได้ ไม่ธรรมดาเลยชอบมากเลยนะคะ มีดนี้นะ อุ๊ย เอียง ขอโทษค่ะ โอเค เรียงความสูงไป อันนี้นะคะ โดนใบสนทับถมอยู่ มันก็เลยแบบเหมือนมีแมงกินเนาะ แต่ไม่มีหนอนเลยนะคะเพื่อนๆ ป่านี้เนี่ย พี่ก้อย ต้องคอยตะโกนเช็คแล้วแบบคือตะโกนหลายรอบเราก็ไม่ได้ยินเสียงพี่เขาเลย แต่เราไม่ห่วงพี่เขานะเพราะเขามีหมาสี่ตัวนะคะ ห่วงตัวเองมากกว่า <laughs> อยู่คนเดียว แล้วป่านี้นะเพื่อนๆ เมื่อวันนั้นที่ปุ้ยมากับพี่จอยนะคะ ปุ้ยทำเสื้อคาร์ดิแกนตกไว้ มันก็ยังอยู่ค่ะ มีคนแขวนเก็บไว้ให้นะ แล้วก็ทำแปลงตัดเห็ดตกทิ้งไว้ด้วย ก็ยังอยู่ที่เดิมเลย ก็คือเป็นจุดที่ปุ้ยไปตัดเห็ดไว้นั่นเองนะคะ ดังนั้น คนนิวซีแลนด์ คนนิวซีแลนด์นี่ก็ซื่อสัตย์อยู่นะ ไม่รู้ว่าคนนิวซีแลนด์หรือเปล่าเหอะที่เจอของปุ้ยเนี่ย <laughs> โอ้โห ดอกนี้นี่คือแบบอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แล้วดู น้องมีแฝดแบบแฝดสยามด้วยนะ โอเคค่ะ ตัดล็อตนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินต่อกัน อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมนิดนึงลูก เจออีกแล้ว นี่ก็ตามทุกจุดเลย นี่นะคะ ดอกใหญ่แต่ไม่รู้ว่าแก่ไหมนะคะ เอ้ย ได้ด้วย แล้วนอกจากดอกใหญ่ค่ะ พอเราเดินหมุนมาทางนี้ปุ๊บ ลูกน้อยก็ยิ้มให้เราเลย นี่นะคะ น่ารักจังเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม นี่ ไป ไปต่อ ไกลเลยค่ะ นี่ เห็นกันไหมเนี่ย อยู่ใต้ต้นสนเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาทางเข้าไปเก็บก่อน แถวนี้โล่งมาก เดินง่ายมากนะคะ แล้วปุ้ยก็ได้สามดอก <gasps> ใครว่าสามดอก พอเดินวนมาด้านนี้ก็มาอีกดอกหนึ่งด้วย อ่ะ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 อ๋อ อ๋อ แต่ปุ้ยจะเอาก้านนะคะ เดี๋ยวเอาก้านไปทำปิ้งย่าง นี่นี่ดอกดอกนี้น่าจะดีอยู่ โอ้ อ๋อ หัวออกเหลืองนะคะ แต่ว่าน้องแข็งมาก คิดว่าเอาไปได้นะ เออ นี่ปุ้ยตั้งใจว่าเดี๋ยวปุ้ยจะเอาไปอบ แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มาที่นี่นะคะ เดือนตุลาก็จะฝากไปให้พี่เลี้ยงค่ะ พี่เลี้ยงชอบมาก รอบที่เราอบไปให้ถุงน้อยๆนะคะ เขาแฮปปี้มากเลย นี่ สี่ดอก
เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
มาตัดกันนะ
จริงๆแล้วทริปนี้เนี่ยน่าจะยาวมากๆเลยนะคะ ดังนั้นปุ้ยจะเอามาต่อเนื่องให้อีกสองคลิปนะ ยังไงวันนี้ปุ้ยลาเท่านี้ไปก่อนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตาม
พี่ก้อยเดินอีกป่าหนึ่งนะคะหมายถึงว่าอีกโซนหนึ่งนะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เข้าไปนานมากหนึ่งชั่วโมง
ปุ้ย The Thai Kiwi นะขอบคุณค่ะ
นี่เราเพิ่งเดินออกมา ขอให้ได้เยอะๆนะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาได้เท่าไหร่ นี่